มาที่ราศีต่อไปก็คือ ราศีเมถุน ดูซิว่า ชาวราศีเมถุน จะได้ไพ่อะไร ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค นี่คือไพ่ ชาวราศีเมถุน ไพ่ใบแรกของชาวราศี ชาวราศีเมถุนนั่นก็คือไพ่หกเหรียญ อยู่ในตำแหน่งของเจ้าตัว ก็คือ จับจ่ายใช้สอยอย่างละครึ่ง เป็นบางครั้งก็ใจดีใจบุญสุนทานอยู่บ้าง สถานการณ์ ไม่ค่อยดีมากนัก การเงินเข้ามาน้อยแต่ก็พอได้ อาจจะไม่ค่อยมากนัก ตำแหน่งจุดมุ่งหมาย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ต้องระมัดระวังอันตราย อาจจะริเริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ทิ้งอดีตที่ไม่ดีทิ้งไปทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมา อาจจะได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานหรือเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ตำแหน่งคนใกล้ชิดตำแหน่งฐาน อืม ฐานและคนใกล้ชิดถือว่ามีการสนับสนุนที่ดี ฐานมีความมั่นคง เป็นคนที่ค่อนข้างมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินที่ดี จบปัญหาวิธีแก้ เป็นคนที่ค่อนข้าง มีความคิดหลากหลาย จินตนาการอยากทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บางครั้งก็ ฝันอยากจะทำหลายอย่าง ตำแหน่งอิทธิพลโดยรอบต้องใช้ความมานะความอดทนฟันฝ่า ถึงจะประสบความสำเร็จในแต่ละงาน ตำแหน่งความคิดของคุณได้ The World ถือว่าเป็นคนที่หนักแน่น ทำอะไรจริงจัง จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเมื่อใดที่ลังเล อาจจะ คิดพิจารณา อาจจะทำช้าหน่อย บางครั้งก็อาจรู้สึกว่าทำ ทำไปแล้วไม่มั่นใจ ดวงความรัก ของคนโสด จะได้คน ต่างชาติ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ ความรักอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก แต่ก็พอไปได้ อย่างละครึ่งสำหรับคนที่มีคู่ ดวงเหมาะสำหรับคนที่โสด คนโสดจะได้พบรักที่ดี ดวงเรื่องเคราะห์ของคุณมีอยู่บ้าง ต้องระมัดระวังในช่วงเดือน เดือนมกรากุมภา ได้อย่างเสียอย่างก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ถือว่าในช่วงเดือนมกรากุมภา จะประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียฮะ แล้วก็เสียอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนที่คุณต้องระวังก็คือเดือนมีนา มีนาเมษา ต้องระวังมากๆ จะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเดินทาง ต้องระวัง ไม่งั้นอาจจะได้รับบาดเจ็บได้ เข้าเดือน พฤษภามิถุนา พฤษภามิถุนา อันนี้มีโครงการอะไรใหม่ๆ กำลังคิดทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงนั้น อ่า อาจจะ อาจจะได้งานใหม่ หรือไอเดียใหม่ๆ หรือ ทำอะไรใหม่ๆ หรือจะได้ ของขวัญของฝาก แต่เนื่องจากมันเป็นความฝันนะนะ อาจจะ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เข้าเดือนที่เหนื่อยที่สุดก็คือเดือน กรกฎาสิงหา ช่วงนี้เดือนที่เหนื่อย กรกฎาสิงหานี่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเยอะ กว่าจะประสบความสำเร็จเหนื่อยหน่อย เหนื่อยมากๆเลยแหละ เดือนที่ดีของคุณก็คือเดือน กันยาตุลา กันยาตุลานี่ประสบความสำเร็จที่ดี ได้ชับ ได้รับชัยชนะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลย ในช่วงเดือน กันยาตุลา กันยาถึงเดือนตุลา พอเข้า พอเข้าสิ้นใกล้ๆสิ้นปี พฤศจิ พฤศจิธันวา พฤศจิถึงเดือนธันวา เป็นเดือนที่ อยู่ระหว่างตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไปดี อืม เป็นช่วงที่ ทำอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก มีเรื่องให้ตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาในช่วงเดือนนั้น ช่วงเดือนพฤศจิกและก็ธันวา โอเค ขอจบแต่เพียงเท่านี้ของชาวราศีเมถุน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากข้อความไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบ โอเค ขอบคุณครับ